เอ้ยวันนี้เบื่อๆวะทำอะไรดีวะตี 2แล้วด้วย เล่นเกม Roblox ดีกว่าปะ เอ้ยมีอะไรทำด้วยเว้ย ไหนเกม Roblox เฮ้ยทำไมมันเข้าช้าจังวะ โอ้ยเกม Roblox เอ้ย เข้าช้าจังเลยนะ ทำอะไรนะเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยมาแล้วเว้ยกว่าจะมาวะ เออมาเล่น Roblox ดีฟ่า มาเล่น Roblox กัน เฮ้ยเจอเพื่อนใน Roblox หน่อยดีกว่าวะ ในเฟซไม่มีเพื่อนเลยเว้ยเล่นเพื่อนใน Roblox หน่อยเฮ้ยโหลดช้าจังเลย อ้าว <coughs> error ชิบหายแล้ว Roblox ล่มอีกแล้ว ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคนล่มเหมือนกันนะผมไม่รู้มันจะ นานเท่าไหร่นะแต่Roblox เกมดีคุณภาพจัดๆโอเคคลิปนี้แค่นี้เลยครับผมขอบคุณครับ